ได้เข้าวัดแล้วบัดนี้
สวัสดีพ่อพี่น้องพบกับสองน้อง
ได้ยินบ่บัดนี้
อาเนยคือเก่าพี่น้องลงมาวัดเนาะ
ได้ยินแล้วบัดนี้ มันนี่ของเจ้าของหรือบ่มั่นใจยังบาดนี้
พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นมาแต่ วัดดงผู้พี่น้อง
มั่นใจยังบ่ของเจ้าของ เริ่มสิบ่แม่นแล้วได้บาดนี้
พระอาจารย์นิกร
นี่เห็นบ่ย้อนหยังไอ้ย้อนเจ้าเข้ามาวัดเห็นบ่ได้หยังบัดนี้เข้ามาแล้วได้หยัง ได้หยัง
ได้ยินได้ฟัง
เห็นบ่คันได้ยินได้ฟังแล้วสิโง่ต่อหรือสิฉลาดต่อ เออ อาจารย์เอาคักเลยอาจารย์แบบกวาดเรียบเลยนะ คันได้ฟังแล้วโง่ต่อซอยบ่ได้คันฟังแล้วฉลาดเลยเออดี แม่นอยู่บ่เจ้าเอา
โดย
คือจะเป็นศิลวัตรเนี่ยฟังแล้วโง่ต่อยังทุกข์อยู่นี่เลย เอ้าเนี่ยฟังแล้วโง่ต่อแล้วมันทุกข์เลยฟังแล้วจะหายังทุกข์มันก็แม่นเนี่ยฟังแล้วยังทุกข์ต่ออีก พวกเจ้าคิดจะได้แม่นความอาจารย์บ่อาจารย์เว้าจริงนะอาจารย์เว้าเล่นนะ ฟังจนเมื่อยฟังยังว่าทุกข์อยู่ห่วยฟังเป็นอย่างนี้นะ ไปฟังลำอยู่ดีกว่ามันสนุกเนาะคิดกันย่างกูบ้าเนี่ย ฟังธรรมก็ทุกข์ห่วย ฟังหัวมันได้ แม่นบ่บอกเจ้าเอา มันบ่เป็นแต่ฟังได้คันเป็นลูกหลานเจ้าก็สิบ่เข้า ฮะเจ้าฟังอยู่ตลอดบ่ทุกข์โยม มันบ่มีประโยชน์หรอกว่าฟังธรรมไปฟังลำสิบ่ดีกว่าบ่
เขาได้ดีได้ดองนั่นแหละแต่นี่เขา
ฮะ ว้ายบ่ได้ปีบอยู่ฮู้แท้นั่นน่ะสัตว์ที่บ้าน่ะสัตว์เด็กๆเด็ก เปลี่ยนได้ไหมว่าเปลี่ยนใจยังบ่เป็นเจ้าของบ่นี่ หรือบ่เปลี่ยน หรือของเจ้าคือเก่า เออ ของเจ้าบ่หรือบ่แม่นบัดนี้
บ่แม่น
เออคือเปลี่ยนไป เห็นบ่อันนี้เจ้ายังบ่ทันเข้าใจดอกเจ้าเมื่อเฮือนก่อน ไปนั่งคิด อาจารย์ว่าเจ้าต้องจื้อได้ว่าตามันมีอยู่แล้วมันต้องจื้อ นี่เห็นบ่พวกเจ้าว่าพวกเจ้าบ่จื้อแต่เป็นหยังล่ะเฮาบ่มีสติสัมปชัญญะที่มาไข้ควรเทื่อว่าง่ายจะเอาเว้าใจๆเลยเทื่อโอ้ยอยากได้ผัวก็คิดไปตอนตุกผัวนั่นก็มาเตะกูจนสิตายว่าเก่ามันก็สิเบื่อได้บาดนี่ได้ คันผัวเก่าได้ตายโลดกูมันก็ซ้ำสิปรุงนี่บาดนี้ เอ้าเฮ็ดว่ามันเบื่อมันก็เบื่อได้คนไม่ออก เอ้าเทื่อก่อนจนมันเตะจนตายคันเป็นตัวเก่าตายคันว่าเก่าเฮ้เป็นปีนใหญ่เก่าตายแล้วกู เอาอย่างนี้แหละ
โดย
จะบอกไอ้คนชนเผ่าคนใจจำหมดจักแล้ว ไม่ออกเลย อาจารย์ภาพคนนี้เจ้าจะบุญยุ่งบ่จะถามก่อนฟังเรื่องอาจารย์จีว่าตายเบิ่งอาจารย์ไปเบิ่งมันเป็นธรรมะไปหมดเลย บอกอย่างนี้เนี่ย อาจารย์เบิ่งไม่ออก ลูกคนหนึ่งได้เก่งจูงแขน หนึ่งเจีย ไม่ปล่อยมัดอยู่3-4 มัดคาดเกาะเลย หัวแล้วไปเสียวะ แต่นี่เลยเอาข้างเนี้ยเอาข้างนี้ไม่ปล่อยมาฟังขาดบ้า ไปจูงแขนลูกถือถุงขนมพร้อมคนนี้เจี๊ยบาด เฮ้ยเรียกตัวเบิ่งดู หัวเราอยู่ใส่วะ
ไปขายพลอยบอกกันหน่อย
โอ้โหอาจารย์บ่ได้ถามมันเบิ่งมัน เออ
ซื้อแล้วบ่แม่นขายยันซื้อมาเลย
อันนี้อาจารย์เปรียบทางโลกทางธรรมไปพังได้หรอ อาจารย์ก็ย่างเขาเล่าก็ย่างมากไปนะอาจารย์ก็ย่างเบิ่งมันก็เห็นเลยเนาะ ข้อนึงอย่างของเราขัดเอาไปถ้อยเราใส่บ้าขัดเนาะประจูงแขนลงลงแน่บัดขัดเลยไปเจี้ยลูกจะถือใช่ลูกหนึ่งแบบ ย่าง แล้วก็ เป็นผัวแล้วก็ คันบ่มีผัวจะมีลูกบ่เนาะ แล้วผัวมันไปใส่คือเพื่อนพระเจ้ามันบักนั่นกัน ที่ไม่ออกจะพิจารณาเบิ่งมันเป็นจะเบื่อแท้ๆได้ อาจารย์ยังเบิ่งคักแน่
ชีวิตแม่ยิ่ง
เทื่อนึงออกมาบิณฑบาตออกมาในวัด ผัวกับเมียผิดกันไม่ออก ผัวบัด จะว่าย่างไกลเติบบ่จักบ่ได้ฟังเขาคักนะว่ามันผิดกันมาแต่ไส ขี่รถไปพุ่นได้เต็มมันจะไปทางพุ่นไปทางย่างข้ามพุ่น เมียย่างก่อนจูงแขนลูกน้อยๆน้อยกว่านี้บ่จักจูงแล้วเมียน่ะ ไม่ออกก็ไปแต่คือจูงแขนลูกผู้เดียวเอาผัวมาทางหลัง ขี่รถจักรมา กายหน้าวัดเท่านั้นไปผมว่าบิณฑบาต ว่าลูกศิษย์เนี่ยคือแปลกเนาะเบิ่งคือแปลกอาจารย์ครับแต่ว่าตัวนี้มันพิสังเกตอาจารย์จากมันจะสวนตาอาจารย์แล้วดอก มันจะสวนตาอาจารย์เพราะว่าอาจารย์จะมักเก็บข้อมูลแล้วมาเบิ่งมันเป็นแบบนั้นแท้ โอ้อาจารย์มาตั้งได้ไม่ออก เราบ่กล้าจูงลูกแล้วดอกคันเราบ่มีปัญหา ก็ย่างแล้วก็ย่างไก่แล้วก็ทำประตูหัวหมดแล้ว ข้าวนั่นคือผัวแล่นมา ตำรวจป้อมตำรวจเก่าเลยเท่านั้น ยืนคุยแล้วบาดสี่หน้าผัวผัวขี่รถเพื่อมันย่างแล้วมันย่างหมดแล้วเราเห็นพระเราจูงแขนลูกย่างไว้เนี่ยมันป้อมตำรวจเก่าเลย ใส่แล้วสี่หน้าผัว พอได้ยินแว่วๆจะไปคุยกันยังโอ้ยเขาถามก็คุยแล้วนั่นแหละเขาเอาที่ผัวเขา เออเมียสี่หน้าหมอมาเลี้ยวเห็นพระเนาะมันก็ดึงแขนเมียขึ้นรถไปเลย เมียออกไม่ออก โอ้มันขึ้นแห้งเนาะองศามันขึ้นสู้สิเนาะ
คนนึงคือไปใส่ผักกระจกตาใส่
เออตอนนี้ก็ย่างไปอยู่แล้วนะมันอยู่ตั้งหน้าก็ตีแขนเมียขึ้นรถไปเลยบ่เนี่ย หัวเขาจะตาย เฮ็ดได้ใดไม่ออกมันธรรมดาเนี่ยมันโอ้ มันธรรมดาเด้ อาจารย์มักสังเกตคืออย่างเนี่ย เบิ่งเนี่ยกว่า ถ้ามันทุกข์หรือสุขบ่เนี่ย ทุกข์หรือสุขไม่ออก กูจะได้ผัวเองไงทุกข์หรือสุขบ่เนี่ย โอ้เบิ่งอาจารย์สังเกตได้อาจารย์บ่คือหมู่เด้อพระบ่คือหมู่อาจารย์น่ะ นักสังเกตเด้ สังเกตจะดี นั่นคือเอาขี่รถจักรแหวนมันตับตับกระปันตีหลังหัวตับเอาทางตายใช่ป่ะ มันผิดกันมาใช่เหรอเถอะไผจะบ่หัวขี่รถจักรมาตีผัวมันก็มันลงใส่ระบาดจะให้ฮักคนตะข้อก็จะบ่ตายบ่ได้คู่บ่ มึงว่าโอ้ยตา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 ย
ไปนั่งซ้อมเขา
เอาอีหลีไม่ออกมันเห็นมันไปร้านมันก็เห็นเนาะ
พระอาจารย์
อืม
โอ้ตาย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 
อาจารย์ความทุกข์เขาหน่อยว่า
นี่ละอาจารย์เบิ่งอาจารย์เบื่อที่สุดเลยแหละบักหน้านั่นบักหน้านี่
อืม
ตายแล้วตายแล้วกูเอาได้แบบนี้นะ
เออ โอ้ย
โอ้ยมีครบหมดหน้าผัวนั่น
เดี๋ยวนะ
อาจารย์ก็ว่าแต่หัว
เอาบ่แม่นหัวซื่อๆเด้ไม่ออกมันเรื่องจริงเป็นนะมันก็เป็นตะเบื่อมาเบิ่งแล้วนี่นะ
ยอมรับว่าความจริงแล้ว
มันเป็นตะเบื่อนี่บ่คิดใจในมือหักกันแพงกันตายก็ตายนำกันทุกข์ก็ทุกข์นำกันโอ้ยหมาตัวหาตัวไปเดี๋ยวเขา อยู่กันมาเบิ่งจะเตะจะถีบเลย มันอาจารย์เบิ่งในบ่แม่นนะว่าความที่ชื่นชมเขามีผัวมีเมียอาจารย์เบื่อซะ
โดย
เบื่อ
โดย
ที่บ่เบื่อจังได๋
อืม
ปัญญาแต่งงานใส่ซองใส่การ์ดทั่วประเทศยังเขาบ่จักมันเอากันจักป้าย่ำไหนบุ
ใส่กระโซ่
คือบ่จัดอาจารย์ประเทศคือหัวแซวไม่ออกยามใดก็มีแต่งานวิวาห์คือบ่จัดเรื่องงานเลิกลา
แล้วต่อไปอาจจะมีได้ไหมอาจารย์
อืม
อาจจะมีอยู่ดอก
อาจารย์ว่าผสมทางโลกทางธรรมมันเป็นตาเบื่อมาเบิ่งแล้วล่ะ เป็นตาเบื่อบ่เบื่อก็บ่ทนมันเป็นตาเบื่อครับ ยามมักหักกันโอ้ยตายก็ตายแล้วกันหมดแหละ
อืม
ปานนิทานนกกระจอกครับ เนาะจริง โอ้ยผู้ที่ไทยไฟมาใกล้ตัวหนีปะจะมาเบ้าเจ้าแล้ว
อืม
ส
ว่าทางหลุมมันต้องใช้คำในใจบ่แม่น
มผู้เฒ่าหาเรื่องหานิทานมาว่ามาฟังอาจารย์มาสังเกตเบิ่งทางโลกทางธรรมเนี่ย บางอันก็เรื่องจริงบางอันก็แต่งใส่
โดย
คืออาจารย์ว่าบ่แต่งนะมันเรื่องจริงอีหลีเด้ออันนี้ตลาดนี่ยังก็บนทาง เขาว่าจันทร์พุธบ่ตลาดนั่นเด้ ที่รถตามกูเข่ง อาจารย์ก็ทะเลาะแน่บ่ดีอาจารย์จะฮู้จักด้วยดอก
ตลาดบ้านนั้นตลาดบ้านดงหมอกไผ่บอกว่าตลาด
บ่นั่นเด้บ่ตะกี้มันมีตลาดเขาก็ห้างเขาย้ายมาใหม่เด้
เออตลาดน้องเขียนนี่บ่
บนปั๊ม บน
นะ
ปั๊มน้ำมันน่ะเด้
เออ
ขับ10ล้อเว้าเรื่องผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละวะ โอ้ผัวอย่างห้าแห้งก็หักรถเขาจะก็เข่งเนาะมันจะไปเหลือบ่10ล้อเนาะ
โอ้น้อยเห็นอยู่ตอนนั้นก็ได้ชนเก่งเข่งอยู่นะฮะนะ
แล้วก็เข่งให้เด้
โดย
แต่ผัวน่ะตายคาที่เมียบ่ตายตำรวจมาเขาเราไปห้องหมอเขาสืบสวนเขาก็ฮู้ ได้นะอาจารย์ก็สลอกซอกแซกฮู้เบิดเรื่องของเขาแต่อาจารย์ว่า
ราคาหมูตัวตาย
แล้วก็ตายได้เมียก็ได้พอสืบเราพันมันก็ถืออาจารย์ว่าตายมันอัดแห้งแล้วเขาก็เข่งเนาะ
โดย
10ล้อเว้ยผิดกัน มาถามเมียเป็นหยังก็เป็นซั่น บ่ได้อุบัติเหตุผัวจังฮะ ผิดกันในรถว่าเรื่องผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละ ตีกันในรถผัวฆ่าแห้ง เบิ่งแหน่ไม่ออกมันบ่เป็นตาเบื่อสิทนบ่ บ่คิดจะได้กี้มือหักมือเพลงเนาะ
โดย
จังว่าพระพุทธเจ้า
เว้าแห้งกับบ่เว้าแห้งแล้วจะหนักใหม่
มาเบิ่งพระพุทธเจ้าว่ามนุษย์นี่นะปากบ่ตรงกับใจ
เขามือจะบัดยังวะ
โดยโดย
จือจือผัว
ปากบ่ตรงกับใจได้มนุษย์นี่เจ้าว่าได้
ตามเพิ่นได้เอง
พี่น้องเอ้ย
โดย
ฟังคักเด้อผู้จะได้ผัวปากบ่ตรงกับใจ
ที่มากัน
ยามมักเฮานี่โอ้ยตายเป็นตาย ยามสั่งจะเตะจะถีบเลี้ยงน้องด้วยลำแข้ง
มาอยู่ใกล้ข่อยนี่ไป
อาจารย์มาเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งทางโลกบัดนี้เล่าให้มีความคิดเด้
โดย
แม่นบ่ไม่ออก
โดย
ฟังแล้วทุกข์บ่นำโอ้ยบ่ฟังหัวบ่ได้ แม่นบ่ไม่ออกผู้บ่เคยฟัง
โดย
เพิ่นก็ฟังแล้วทุกข์บ่นำมันบ่แต่เขาวัดเนาะ เป็นอะไรบาดนี่เข้าใจยังว่าบ่แม่นของเฮา
โดย
ย้อนจะมาฟังเห็นบ่ อันนี้แหละคืออาจารย์นี่ อาจารย์แบบวัดใจพระพุทธเจ้าเลยอาจารย์ห่วงคนทั้งโลกทั้งหมด เนี่ยอาจารย์คิดแบบพระพุทธเจ้าคิดเลย อาจารย์บ่เห็นแก่ว่าผู้นั้นเป็นพี่น้องเฮาแม่เฮาอ้ายเฮาบ่เกี่ยว อาจารย์บ่เกี่ยวแต่อาจารย์โชคดี ว่าคือว่ากวนใช่ป่ะ โชคดีนะพ่ออาจารย์ก็ตายแม่อาจารย์ก็ตายเนี่ยอาจารย์โชคดี มันบ่มีห่วง เป็นยังจะสอนพวกเจ้าเพิ่นผู้ชายก็เปรียบเหมือนพ่ออาจารย์กับผู้หญิงเปรียบเหมือนแม่อาจารย์จบ เห็นป่ะ
โดย
แค่นั้นเลย อาจารย์โชคดีเลยมันเบิดบ่เกาะอันคงเกาะ พ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มีนาก็บ่มีเพื่อนก็บ่มีลูกก็บ่มีเมียก็บ่มีเงินบัญชีธนาคารก็บ่มีบ่มีจังแนวอาจารย์ก็เลยสบาย มันบ่มี พวกเจ้าว่าบ่มีบ่ทุกข์บ่อ้าว ทำก็ไม่ออกเป็นแต่ฟังที่อาจารย์เว้าน่ะ ถ้าจะมีเจ้าก็ทุกข์นี่เรามาก่อน ถ้าจะได้ไม่ผัวมื่นนี่ ถ้าจะมีความทุกข์กันแบกผ่านมาโลด แม่นบ่แม่ออกผู้เป็นแม่
โดย
เอาแม่บ่เป็นความอาจารย์มาวัดเดียวมันมาบ่ได้ซ้ำบ่คนผัวบ่ดีนี่ถึงดีมันพ่อมาวัดบ่ขอโทษ
โดย
มึงไปมึงมาไอ้คู่บ่เบิ่งหน้าอีกอยู่บ่ตีนตั้นนำเพราะ เอาหลายคนนะผิดกันอยู่ไปวัดนี่ก็ได้
โดย
ที่ว่าอีกมันว่าตลกนะเรื่องจริงนะ
โดย
ที่ว่าไปทางอีก ไปที่ว่าบ่ทุกข์เฉพาะหรือเปล่านี่ ทุกข์แค่ใด มันผัวดีใครอยู่เนาะไม่ออกเนาะ
โดย
ไปหับไปส่งใครอยู่ ไปหับไปส่งคือเขาว่านะโอ้อาจารย์เนี่ยเขาน้อยเหลือใจเหรอบ่ออกได้เหลือใจเหลือใจเมียเจ้าของเอาเด้อบาด ฟังเด้อพ่อไม่ออกเด้อผู้ลงวัดก็ได้ ฟังเด้อพ่อ เขาน้อยเหลือใจอาจารย์นะเหลือใจเมียเขาเอ้าเหลือใจยัง งานไปวัดถ้ำเขาน้อยก็ไปหับไปส่งมามันก็พ่อยังได้คือเก่า เหลือใจแล้วอ่ะ
ก็เหลือใจแหละก็เรา
มันไปเฮียนด่าเฮียนป้อยบ่
เอาไปมาเลยเนาะฮอดผักเนาะ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาประควรแล้วก็อำลาพาจากเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องเด้อ
มันไปเฮียนป้อยมันไปเฮียนด่าบ่เฮียนกว่าเก่าเรา
ว่าสิเป็นอะไรพี่น้อง สบายดีพี่น้อง